โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาพิเศษสุรินทร์จัดตั้งขึ้นตามแผนพัฒนาการศึกษาการศาสนาและวัฒนธรรมระยะที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งโรงเรียนศึกษาพิเศษสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยกรมสามัญศึกษาได้รับอนุญาตจากสภาตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ให้ใช้ทำเลสาธารณะป่าตาเกา ติดถนนสุรินทร์ปราสาท ระหว่างกิโลเมตรที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนื้อที่ หกสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สี่ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่ เจ็ด ถนนสุรินทร์ปราสาท ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำชายหญิง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่การให้บริการจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินร่วมกับสังคมและชุมชนเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะงานอาชีพ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า และมีความสุข ปรัชญาโรงเรียน โยคาเวชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน เอกลักษณ์โรงเรียน ส่งเสริมอาชีพคนพิการ อัตลักษณ์โรงเรียน รักการทำงาน มุ่งมั่นอาชีพ คำขวัญโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำกีฬา ประชาเกื้อกูล เพิ่มพูนอาชีพ ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ เศียรช้าง หมายถึง ความสำเร็จ ความสมบูรณ์ สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ เชี่ยวชาญ และยังเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ อักษรย่อสสสร หมายถึง โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ การประนมมือ หมายถึง สัญลักษณ์แห่งความอ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ และเป็นการสื่อสารของนักเรียนที่มีความพิการทางการได้ยิน โดยใช้ภาษามือในการถ่ายทอดการสื่อสาร รัศมีหมายถึง การเปรียบเสมือนแสงสว่างจากเปลวเทียน ส่องสว่างให้ความรู้ คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง สีม่วง หมายถึง สีประจำพระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ทรงอุปถัมภ์คนพิการทุกประเภท สีเหลือง หมายถึง ความมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ของนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้การบริหารงานของนายวิจิตรพิมพกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ได้น้อมรับพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โดยการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เปรียบเสมือนบ้านของนักเรียน ซึ่งมีทั้งความรักและความอบอุ่นจากพ่อครูแม่ครู นักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้เต็มตามศักยภาพ ทั้งด้านจิตใจ ด้านปัญญา ด้านคุณภาพ และมีทักษะการดำรงชีวิตที่ดี เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับนักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยิน เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ การมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระที่หลากหลาย เพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนกว่า ยี่สิบ อาชีพตามกลุ่มสนใจ ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ที่ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและสังคม ให้การยอมรับ ประกอบกับความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า และเป็นเกียรติอย่างยิ่งระดับประเทศ อาทิ รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก และรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ห้าสิบหก รวมถึงการได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นที่ประจักษ์ของคนไทยทั้งประเทศ